สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปพนวิชญ์แบ็คโฮซิ่ง Channel นะครับ วันที่ 12 ครับในการวิ่งทอยดินครับวันนี้ ที่มันก็กำลัง แซะดินออกครับเถ้าแก่ใหญ่
สูดแดงอดล่าเนี่ย
แต่เครื่องหกล้อน้อยตัวนี้ <laughs> บรรยากาศตอนเช้าครับ แซะดินดำครับ หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็มา ทำการเช็ครถนะครับ ก่อนที่จะวิ่ง เจ้าฟูโซยูโรทีครับ วิ่งก่อนเพื่อนเลยครับ วันนี้ ไม่ต้องออกแรงมากครับ สำหรับเจ้ายูโรที ส่วนเจ้า ฟูโซเทอร์โบของเราก็ กำลัง เช็ครถเหมือนกันครับ เราพักแรมอยู่ที่ ในวัดเลยนะครับ ดินก็ทอยไปทิ้งที่สาธารณะครับผม ถมหนองในวัดนะครับ เจ้า FN 2527 ก็กำลังจะลงไปบ่อนะครับ นี้ไอ้เจ้าหลงครับเทรลเลอร์ของเรา เป็นที่ เก็บเสบียงครับ แล้วก็ทีมสายขาวครับ3คันนะครับ เดี๋ยวก็รถสวิตครับ โตโยต้าวีโก้ 4 Wheel Drive นะครับ ก็700,000 กว่าโลแล้วครับคันนี้ออกมา13 ปีแล้วครับ เจ้าโตโยต้าวีโก้ คุ้มครับคันนี้ คู่ใจผมเลยครับ พาชมบรรยากาศครับ ก็เพิ่งทานข้าวกันเสร็จครับแล้วก็จะลงงานครับ ส่วนพี่จอยครับเมโคซิ่งก็ลงไปบ่อแล้วนะครับ กับเจ้าฮิตาชิครับ ZX 200นะครับ ช่วยกัน
ไปเราจัดยังเข้าได้มั้ง ยังเข้า
เราก็ทิ้ง กันตะลิ่งให้หลวงพ่อนะครับ
แต่ก็แล้วนี่แล้วอ้อมมันป้าตัวนี้ไว้เนาะ
ว่าจะขึ้นหัวใจเลย
เพราะปลา ออกว่านี่แล้วมา
มันบ่อนแล้วไปยิ่งดักทางกับถือดิ
บ่
เขายังสูบน้ำอยู่ไหม
เขาพอเป็นประตูจะไป เที่ยวก็สลับ
เราบ่เหยียบล่องมาเนาะ10 ล้อ
แค่ไปปล่อยแล้ว
ยูโรที่
ไป
ใจเราอยากไป วัดป้าแม่นพ่อแม่นี่ไหม ลูกตาไป
โอ้ยก็สะดวกก็กันนอนละ แล่นตรวจตรวจดูก็ได้ข้านนี่
เต็มน้องหนาวัดแล้วจังได้ไป หลวงปู่พอใจแล้วจังได้ปล่อยไปวัดใหญ่ไปแล้ว
นะเขาสิลูกเขาเจ้าคือว่า โอ้ยพยาบาลบอกเบิ่งแตะมือสมาผมว่าต้องน้องนี่ได้
ขอโทษก็มีเป็ดมา
ออกแล้ว
210 แรงม้าครับ สำหรับเจ้า Isuzu FRR 190 ครับแต่เครื่องเปลี่ยนแล้วเรียบร้อย
แจ้งข้างกับไปรถ ลากรถ
40 ความเร็ว กระบอกจัมโบ้
โอ้เสือเปียเลยเปียโอ้กระสุนอะไรไรเลยวะ
กระบอกใหญ่
แหม่กันศาสตร์เล่า
รถทีมงานเราครับ6 ล้อ 3 คันนะครับ 10 ล้อ 2 ครับ เป็นภาพบรรยากาศตอนเช้าๆครับให้ชมกัน โอเคครับเดี๋ยวลงไปที่บ่อกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ